เอาเด้
อ่ะ ยิงออกที่กดทางพี่กดทางนี้ที่
ตัวไหน
กดตุ่ม ตุ่มข้างนะกดเข้ามา
นะ
เออ กดดันแห้งๆเออนั่นแหละ อ่า
ตัวนี้เด้
เออยิงตัวล่างกันก็ได้ หมุนเข้าดีๆ
เข้าเข้าที่
อ๋อ ยิงข้างล่างกันสิ
ไป เอาเลยครับ ได้ละ